สวัสดีเจ้า วันนี้จะปามากิ๋นยำอึ่งเจ้า อันนี้คนเหนือเปิ้นฮ้องว่ายำอึ่งเนาะ คั่วน้ำพริกลาบเนี่ย ต้มอึ่งหม้อๆ เอามาใส่ตวยกั๋นเจ้า คนอีสานเปิ้นฮ้องว่าซั่วอึ่ง แม่นก่อ โอ้ย ตั๋วใหญ่ขนาดอึ่ง ไฟแรงไปหน้อยนึ่ง มือจะแอบเหลืองหน้อยนึ่ง เหมาะ อึ่งไข่ทุกตั๋วเจ้า นี่น้องเอาหัวกับมือกับอันนี้เปิ้นออก ตี๋นเปิ้นออกเนาะ เอาเน่อ เอาเน่อ หนึ่ง สอง สาม เหมาะ กำละตั๋วบ่ได้เจ้า ใหญ่เกิน จื้นใจ๋เมนูหน้าฝน ขยะ ขยะ หน่อข่าอ่อน ไข่เน้นๆ เอาละเด้อ ต้นหอมบัวเจ้า อึ่งไข่ เหยาะน้ำป๋าสักหน่อยเจ้า อร่อย แต่ละตั๋ว โอ้ ตั๋วนี้ต๊องแข็งปิ๊ก ต้มเมินมากปีๆ ดู โอ้ สวรรค์แต๊ๆ เลยอะ มีไข่ มีตับ เหมาะเจ้า